สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้เราอยู่ในเกม Roblox Map Little World กันนะครับ ไม่ได้เล่นมานานเลยอะ วันนี้เราจะมาดูอันตัวใหม่กัน ว่ามันเพราะว่าผมเห็นหน้าปกคลิป เอ้ยหน้าปก <laughs> หน้าปกอันเนี้ย หน้าปกเกมแล้วมันมีตัวใหม่มา เฮ้ยตตัวนี้คือตัวอะไร ตัวใหม่เหรอ ขอไปดูหน่อยรูปร่างตัวใหม่มันคือแมลงอะไร เฮ้ย ผม ผม ผมได้มาตอนไหนเนี่ย โอ้สงสัยผมได้มาจากอันเนี้ย แมลงซึ่งแมลงตัวใหม่มันคล้ายๆกับแมงมุมผสมอะไรก็ไม่รู้ เอิ่ม มันคล้ายๆกับ แมงมุมผสมกับตัวเนี้ย เนี่ย คล้ายๆแมงมุมผสมกับตัวเนี้ยครับ โอเค เราจะไปฆ่าบอสกัน ฆ่าบอสตัวนี้เลย บอสตัวเดิม เอายังไม่เกิดนี่ วัดดี้ safe zone นายรอดตัวไปนะ <laughs> คืออันเนี้ยคือจากตอนที่เขาเนี่ย ใช้เป็นชิ้น ส่วนแบบบล็อกบล็อกมาต่อกัน ใช่ไหมครับ แต่อันนี้เขาใช้เป็นชิ้นส่วนที่มีอยู่ในเอ่มอยู่ในเกมเนี่ยมาทำ มันเลยออกมันเป็นอย่างเงี้ย <laughs> อยู่ในเกม Roblox ผมว่าอันตัวเนี้ย มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ผมขอเลือกด่านอันนี้ เนี่ย วันนี้เราก็ ต้องเอาเผ่าพันธุ์ตัวเนี้ยมาให้ ได้ทั้งหมดเลยครับ เดี๋ยวตัดไปตอนที่ผมได้อันตัวที่สอง เผ่าพันธุ์ตัวเนี้ยเป็นรองหัวหน้าครับ ผมว่าผมไม่เอาอันเผ่าพันธุ์ <laughs> ลืมปิดเสียง ผมว่าผมไม่เอาเผ่าพันธุ์ของอันตัวนี้ทั้งหมดเลยกว่าเอาแค่ร่างสองเดี๋ยว part หน้าเราจะเอาร่างสามของเผ่าพันธุ์นี้กันนะครับ นี่แน่นี่แน่ ครั้งนี้เราจะมาเปิดคลิปการฆ่าบอสกัน มันกับตอนนั้นไงครับ ตอนนั้นที่เราเอาเจ้าตั๊กแตนมาฆ่าบอสใหม่ ครั้งนี้เอาตัวใหม่มาฆ่าบอสใหม่ โอ้ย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  โอ้ย จะตายแล้ว เหลือแค่หนึ่งพันเอง เอ้ย ไม่โดนหรอก ฮ่าฮ่าเอ้ย อ้า อ้า โอ้ย เกิดตรงนี้พอดีเลย มาก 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 คือผมงงว่าทำไมเลือดตัวเนี้ยมันลดเยอะจัง ปกติมันก็ไม่ได้ลดเยอะขนาดนี้เลยนะ หรือว่ามันเกิดอะไรขึ้นหรือว่าคนเยอะ ผมว่าคนเขาก็ไม่ได้เยอะหรอก อุ้ย ตายเลย คือเมื่อกี้ผมกดเข้านี่ไง ผมกดเข้าอันเนี้ย อุ้ย ลืมไปว่าต้องสู้กัน ผมลืมปรับแต่งตัวนี้เลย คือก็เรียกไม่ได้หรอกว่าลืม เพราะว่าผมไม่อยากให้มันกลายเป็นแมลงทองอะ รอให้เพื่อนสู้กันหมดก่อน นี่แหละ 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 โอเคฆ่าได้ เฮ้ย อย่าตามมาสิ อย่าใช้มุมกล้องอย่างนี้ดีกว่า อย่าสิ อย่า เกือบไป เฮ้ย ไม่ได้ดูเลย ปั่นจักรยานไปด้วยเล่นไปด้วยเนี่ย เอ้ย เฮ้ย มา มาสิ มาสิ เออ ฮ่าฮ่า นี่คือครั้งที่ สองที่ผมชนะได้ เย่ เอาบอสตายแล้ว เฮ้ย จะได้ โอเค งั้นครั้งนี้ตัดของทิ้งเลย ผมว่าวันนี้เอาแค่ตัวนี้ดีกว่าครับ ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด ซับสไครบ์ ด้วยครับ บ๊ายบาย